สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้แอดเมย์ก็จะพามาทำนะคะ เมนูหมูสไลด์ผัดผักรวมมิตรนะคะ ขั้นตอนก็แอดก็เจียวกระเทียมนะคะ น้ำมันตั้งกระทะวันนี้แอดข้ามขั้นตอนมานะคะ เพราะว่าแอดลืมนะคะ ลืมเตรียมวัตถุบางอย่างที่จะต้องใส่นะคะ ก็เลยลงคลิปไปแล้วก็มาเริ่มใหม่นะคะ ก็เจียวกระเทียมได้ที่แล้วก็เอาหมูสไลด์ที่แอดหมักไว้นะคะ ก็ด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมักไว้พักหนึ่งนะคะแอดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะอ๋อแล้วก็มามาผัดกับกระเทียมกระเทียมที่เราเจียวได้ที่ไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็หมูได้ที่แล้วนะคะ ก็แอดเมย์ ปิดคลิปไปนะคะ ก็มาเริ่มตอนข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ข้ามขั้นตอนเยอะนะคะ แค่ขั้นตอนการเจียวกระเจียวแล้วก็เอาหมูลงไปแค่นั้นเองนะคะ พอนี่ตอนนี้เพราะว่าหมูสไลด์หมักแล้วมันจะนุ่มนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราก็ใส่นะคะเนี่ยนะคะผักหลายๆอย่างเลยนะคะ มีทั้งแครอทนะคะ เห็ดนะคะ แล้วก็ เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดนานาชนิด <laughs> หลายๆอย่างนะคะ ก็ผัดใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ ก็หมูนะคะในการหมักนะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ เป็น หมูสไลด์หรือว่าหมูชิ้นก็แล้วแต่นะคะ เวลาเราจะทำอะไรทานนะคะ แล้วก็เอามาหมักนะคะ อย่างผักอย่างเงี้ยแอดก็มาหมักด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมักไว้สักพักหนึ่งแอดก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ พอใกล้ๆที่เราจะมาทำอะไรเราก็ค่อยเอาออกจากตู้เย็นมานะคะเพื่อนๆจ๋าหมูมันก็จะนิ่มนะคะ ขอเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกชอบทานเวลาผัดอะไรแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ กระทะก็จะไอ้นี่ข้างไหม้ไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ล้างกระทะใหม่เลยนะคะ เอ่อ เจียวไข่ดาวไข่ทานนะคะ ดาวไข่ทานแล้วก็เลยใช้กระทะที่เราดาวไข่ทำต่อไปเลยนะคะ ก็ผักทุกอย่างแบบว่าแอดใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ยังเหลือนะคะกะหล่ำปี <laughs> กะหล่ำปี ผักอันนี้ซื้อเป็นแพ็คมานะคะเพื่อนๆ พอหมูมันหมักมาอร่อยอยู่แล้วนะคะ เราแค่แค่เติมอ่า ไม่กี่อย่างนะคะ เราชิมดูว่ามันขาดรสชาติอะไรเนี่ยค่ะ แต่รสชาติจากหมูอร่อยอยู่แล้วนะคะ น้ำหวานมากเลยนะคะ เพราะว่ามันหวานจากหมูที่เราหมักไปนะคะ แอดก็ใส่อ่า ภูเขาทองนะคะ ซอสภูเขาทองสักประมาณเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ กะประมาณอ่ะนะคะ แต่แอดคงไม่อาจจะไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วนะคะ เพราะน้ำออกหวานจากหมูออกมานะคะ ก็ใส่อันนี้เพิ่มไปอีกประมาณเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ พอตอนหมักหมูไปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แอดไม่ได้ทานผงนัวนะคะก็ทานเป็นผงปรุงรสนะคะใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ปรุงรสก็จะออกรสเค็ม ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ผักอันนี้มันก็จะสุกไม่ยากนะคะก็ทานกรอบๆนะคะทานกรอบๆ แอดก็เตรียมนะคะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะแล้วก็มะเขือที่มันมาจากแพ็คผักก็จะเป็นมะเขือราชินีนะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งของแอดก็จะมีเหลือพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะเพราะแอดชอบรสออกเผ็ดนิดนึงนะคะแก้เลี่ยนนะคะผัดผักนะ ก็เดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะคะ ผักรวมน่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแอดขอทาน กินน้ำนิดหนึ่งนะคะ อืมอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยแล้ว <coughs> เพราะผักหลายๆอย่างก็ออกรสหวานแล้วนะคะ ขอเติมน้ำตาลทรายอีกนิดหนึ่งนะคะ เจาะน้ำตาลทรายอีกนิดหนึ่งค่ะนี่นะคะพริกนะคะที่เราหั่นเตรียมไว้ ก็ใส่ไปได้เลย เพราะผักพวกนี้ก็สุกไม่ยากนะคะ ดูแล้วแอด <laughs> ผักก็เยอะเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ผักอันนี้อีกก็จะเยอะไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแอดดูก่อนนะคะ เราจะเก็บไว้ให้ลูกใส่พวกมาม่าเพราะลูกชอบชงมาม่ากินกลางคืนนะ ถ้าไม่หิวเขาก็จะไม่กินนะคะเขาไม่ไม่ค่อยทานข้าว ก็ทำไว้มื้อเย็นเนี่ยเพราะว่าลูกเช้าลูกจะทดข้าวไปกินนะคะก็จะมีผักเอาไปกินช่วงพักเที่ยงกล่องหนึ่งนะคะอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นข้าวต้มนะคะก็จะทำข้าวต้มทรงเครื่องไว้ให้ลูกทานประจำเลยนะคะก็จะใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้แบบ <laughs> ตลอดเลยนะคะบ้านแอด หอมนะคะ หวานดีนะคะ ออกหวานผักด้วยหวานนะคะเติมน้ำตาลทรายเดาะไป เมื่อกี้นี้นะประมาณอีกหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ผักอันนี้ไปนิดหน่อยนะคะอาจจะใส่ไม่หมดเนาะเก็บแยกไว้ให้ลูก ใส่ถุงพอผักก็เยอะนะคะผักเยอะ ก็จะเอาไว้ทานมื้อเย็นแล้วก็ลูกตักไปทานแค่นั้นนะเนาะ ก็แอดก็มือเดียวนะคะ <laughs> ไม่ค่อยถนัดนะคะเพราะว่าถือกล้องนะคะถือขากล้องมือ หอมอร่อยแล้วผักแอดก็คงใส่แค่นี้แหละเนาะ ไว้เยอะนะคะหมูก็เอาไม่หมดนะคะหมูก็ปริมาณเยอะพอสมควรนะคะ อือหือ แค่นี้ก็ครึ่งค่อนกระทะแล้วนะคะ สองคนแม่ลูกเรา ก็ทานเล่นบ้างนะคะ แอดก็ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยทานข้าวเท่าไหร่มื้อเย็นนะคะ แอดชอบเป็นแบบ ทานอะไรว่างๆเล่นๆนะคะ แต่ถ้าต้องมียาต้องทาน ช่วงนี้ต้องทานยากระดูกนะคะ ก็มีความจำเป็นต้องทานข้าวนะคะ ก็จะเป็นนี้แหละผัดผักนะคะ ผัดผักผัดผัก ก็โอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าผักพวกผัก เอ่อ ผักอะไรกะหล่ำปีพวกนี้ก็จะสุกง่ายนะคะ มะเขือเทศนะคะ มีทั้งราชินีทั้งมะเขือ เอ่อ มะเขือเทศลูกใหญ่ มะเขือเทศ เอ่อ ลูกใหญ่นะคะ เรียกมะเขือเทศอะไรนะคะ ถ้าสีดามันจะเป็นลูกเล็กๆใช่ไหม ส่วนใหญ่ถ้าซื้อผักเป็นแพ็คนะคะ เขาก็จะใส่มะเขือเทศราชินีมาเป็นลูก แล้วก็จะใส่ทั้งลูกเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดผักรวมมิตรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ผักนัวๆเลยนะคะ ไว้ทานแล้วนะคะ นี่ก็แอดปิดเตาแล้วนะคะ ก็ชิมรสได้ที่แล้วนะคะ หมูนะคะ เราหมักนะคะ เวลาทานจะนิ่มนุ่มมากเลยนะคะ <laughs> ร้อนไหมเนี่ย แอดจะชิมหมูสักชิ้นหนึ่งนะคะ เอาชิ้นเล็กๆนะคะ ดูว่านุ่มแค่ไหนนะคะ อือหือ เพื่อนๆจ๋า นุ่มนิ่มหวานแบบออกรสหวานเค็มนิดนึงอร่อยเพราะว่าเราหมักนะคะ หมู เราหมักด้วยเอ่อ ซอสนะคะ ซอสน้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อร่อยอร่อยน่ารับประทานแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ได้อาหารนะคะ มื้อเย็นไว้ทานนะคะ โอ้หมูนิ่มมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าลองทำทานดูนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ มาจ้ามาจ้า มาทานผัดผักรวมมิตรกับแอดเมย์นะคะ ก็ขอฝากติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็แค่นี้ละจ้า ผัดผักรวมมิตรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ก็ใส่หมูสไลด์ด้วยนะคะ มาจ้ามาจ้า มาทานด้วยกันไหมคะ มื้อเย็นมื้อเย็นจ้า บ๊ายบายจ้า